Honda City ตัวใหม่ล่าสุดแล้วเลขไมล์วิ่งแค่ 1,300 โลเท่านั้น ไม่ต้องพูดเลยว่าสีเดิมไหม ไม่ต้องพูดว่ารถมีรอยไหม ไม่ต้องพูดว่ารถเนี่ยเบาะของเขาสัมผัสกระตูดคนขับนานกี่ครั้ง คือวิ่งมายังไงวิ่งแค่พันกว่าโลแล้วขายเป็นรถยนต์มือสองแล้วนี่คือเรื่องจริงและปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจริงกับรถคันนี้ครับลูกค้าครับ นี่เป็น 1.0 ตัว S ขายในราคา 549,000 บาท ประหยัดจะได้ป้ายแดงไป 100,000 กว่าบาท คันนี้ปี 2021 เอาให้จุกเลยนะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจของลูกค้าการันตีฟันธงคันนี้ผมรับประกันให้พี่ 3 ปี คันนี้มันรับประกันศูนย์ 3 ปีใช่ไหมปีนี้ 22 ยังเหลือรับประกันศูนย์อีก 2 ปีลูกค้าครับ ผมแถมจากหลังรับประกันศูนย์ให้อีก 1 ปี แปลว่าวรชัยคาร์จะดูแลท่าน 3 ปี มีปัญหาเครื่องเกียร์กล่องระยะทางไม่เกิน 30,000 โล ผมดูแลให้ นี่คือประหยัดจากป้ายแดงแต่คุณภาพได้ป้ายแดงไปใช้เลย และได้ต่อสัญญาจากป้ายแดงเพิ่มไปอีก 1 ปีการรับประกันหลังการขายโคตรว้าวเลย บอกให้ลูกค้าขับฟรีอีก 120 วัน ไม่ต้องใช้เงินถ้าพี่เครดิตดี แล้วช่วยค่างวดลูกค้าต่ออีก 3,000 บาท นานถึง 6 เดือนลูกค้าครับ ถ้าเกิดพี่ดูอยู่หลังมือถือพี่ตบมือให้ผมก็ได้นะ ไปดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์1397 ไม่ใช่ 10,000 นะ แต่ 1,397 โล สภาพใหม่ป้ายแดงเลยให้ลูกค้าแบบนี้ ไม่มีคำว่าผิดหวังอยู่แล้ว